อ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
มึงเอาไปถือบ้างไป
ถูเยอะไปละ
เออ ไม่กูถือเยอะๆมันจะบังกันไง
อุ้ยขอบคุณค่ะวิ moment
พี่ตีไปไหนเลยอ่ะเจอแม่แต่งตัวอย่างนี้พี่ตีคือไปเลยอ่ะ
เอ้ยพี่ตีอ่ะ
พี่ตียังไม่ขอร่วม
พี่ตีอยู่ไหนอ่ะ
ไหนที่ตีอยู่ไหน
อีกแล้วเหรอพี่ตีเหรอ
ถือเบาๆเล็กๆ
พี่ตีอยู่ไหนอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว ตีไปไหนที่ตีกลับบ้านแล้วเหรอ
เห็นพี่ตีผมสวนกับพี่ตีข้างนอกแต่เดินไปไหนไม่รู้
ทำไมอ่ะ
ได้ไหมจ๊ะ
เออจะถึงเหรอ ไอพี่แกนอ่ะพี่แกน
พร้อมครับพร้อมครับ
หมดไปพี่
จริงทำให้เราเห็นแสง
อ่ะ
flare มากเลย
เริ่มนะ
อืม
อ่ะ
อึดอัดมาก
พี่เชียร์พี่ป้อนพี่เจทุกคนค่ะอ่ะวัน
แล้วได้ยินเสียงเพลง
ค่ะ
ครับ
นี้ได้เริ่มบวงสรวง ละครเล่ห์ลวงแล้วพูดบรรยากาศวันนี้ก่อนเลยอ่ะ พี่เชียร์ก็ได้อ่ะ
พี่เชียร์เหรอคะ
เออ
ก็เป็นเรื่องงามยามดีค่ะแล้วก็ เราก็ใกล้จะ on air แล้วนะคะวันที่10มีนาคมนี้นะคะวันนี้ก็ได้เริ่มบวงสรวงแล้วก็ที่สำคัญพวกเราทุกคนอิ่มของบวงสรวงมากเลยค่ะ <laughs> เป็นมงคลค่ะเป็นมงคลค่ะ ค่ะ
กับเรื่องนี้หลายคนเห็นตัวอย่างแล้วเซอร์ไพรส์นิดนึงกับเชียร์
อ๋อ
เราสี
ก็พลิก character มากพอสมควรเลยค่ะก็เต็มที่ค่ะก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ครับ
ที่ไว้ใจและเชื่อใจนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยบทอะคิดจากนักแสดงจริงๆครับ
ค่ะ
อ๋อ
พูดเล่นพูดเล่น
แต่นี่เล่นตาม inner ที่ผู้กำกับเขาสอนมานะคะ
ไม่ได้ให้บอกให้กระโดดเข้าไปนะ
ค่ะ
คือเป็น life coach สายหิวครับ
หิวข้าวอะค่ะพี่
หิวทุกอย่าง
หิวทุกอย่างก็คงได้เห็นอะไรใหม่ๆจาก character ของเชียร์ในตัวนี้ค่ะแล้วก็เรื่องราวค่อนข้างสมัยใหม่ด้วยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้รับบทเป็น life coach ค่ะ
มันต้องฟาดฟันอะไรยังไงบ้างกับ
โอ้ก็ต้องฟาดเต็มที่ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้นางเอกเขาสู้คนนะคะนี่ คือแซบค่ะคือแบบไม่โกงค่ะร้ายไปเขาก็สู้กลับค่ะ ค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
จ๋า
อ่ะ
อ่ะ
สู้คนเขาบอกว่าสู้คนจริงว่า
สู้คนสู้คน
ขยายความดิ
ก็ ถ้าแย่งผู้ชายไปก็คือต้องเจออะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าต้องมีการฟาดฟันกลับไปอะค่ะ
อ๋อปุ๊กแค่ละครเนอะทำไมปุ๊กเหมือนโกรธจริงเลยอะ
เอาเหรอ ทำไมอินไปหมดเลยอะสาดน้ำพี่เชียร์นี่สาดจนแบบผมปลิวแบบไกลมากน้องไบร์ทหน้าชาโดนตีหน้าชาไปหมดเลยสำหรับน้องไบร์ท
อ่า
พุ่มกับบอกว่าเออไม่ได้สั่งให้แรงขนาดนั้นนะปุ๊ก ทำไมต้องตีหน้าน้องไบร์ท
คือให้ตบ ไม่ได้ให้ใช้กำลังขนาดนั้น
นึกว่าต่อยอะค่ะ <laughs> นึกว่าต่อยไป
น้องไบร์ทหน้าสั่นติดคริใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ ก็เต็มที่ค่ะ
อืมเหมือนในเรื่องเราต้องเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่แบบอยากเขาเรียก
ค่ะ
อยากแบบเติบโตมีชื่อเสียงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ค่ะ ก็คิดว่าในยุคนี้คือหนูว่าหลายๆคนนะคะ มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คือการเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ แล้วก็คิดว่าละครเรื่องนี้ก็จะได้แนวคิดหลายๆอย่างด้วยสำหรับการเป็นแม่ค้าออนไลน์ในเรื่องของแบบไม่ท้อถอย แล้วก็ให้ต่อสู้ในทุกๆอย่างที่เรากำลังลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
อืม
คิดว่ามันเป็นละครในสมัยเนี้ยที่จะสอนอะไรใครหลายๆคนด้วยนอกเหนือจากความแซ่บความมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะพี่เจตคะอืมอ่ะ
ครับ
คุณวิตามิน
ครับผม ครับ
ไป
เลื่อนมาเลื่อนมาเจดเลื่อนตัวเองมาหาไมค์หน่อย
เออขยับมาหน่อยเออ
ขอโทษครับ ครับผม ขอรับ
เลื่อนตัวเองมาหาไมค์หน่อยไมค์ไปไม่ถึง
เออในเรื่องนี้เราพูดถึง character อะไรของเรานิดนึง
เราเป็นเจ้าของ ขายแบบว่าเหมือนอาหารเสริม แบบบริษัทใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับก็คือมีค่อนข้างมีวุฒิภาวะสูงแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้ครับ ใช่ครับก็เลยมาคอยแบบตักเตือนเขาว่าแบบว่าทำอะไรให้ระวังหน่อยทำอะไรให้ดูดีๆอะไรอย่างนี้
อื
ครับ
มเหมือนในเรื่องเราต้องแบบ ห้ามทับหรืออะไรยังไงไหมหรือต้องฟาดฟันกับอะไรกับใครบ้างนะ
เราจะใช้วิธีเหมือนกับว่าเราจะเชื่อว่าคนเราเรียนรู้จากประสบการณ์
อ่าฮะ
เราคอยแค่แบบ support แล้วก็คอยเตือนเขาอยู่ห่างๆเป็นห่วงห่างๆแล้วก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยได้อะไรประมาณนี้ครับใช่
พี่บอลจ๋าหลายคนแบบ
ครับ
อยากรู้ว่าเห็นอะไรในตัวพี่เชียร์ถึงแบบที่ต้องพลิกบทบาทนี้มาร้ายมาแบบโอ้โหสุด
หิวอะ
อ๋อเมื่อกี้บอกแล้วคิดจากตัวจริง
โอ้โห นี
ไม่ใช่หรอกคือผมคิดว่าเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับ
่
เล่ห์ลวงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ช่องวัน31ภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เป็นเรื่องร่วมสมัยนะครับคำว่าร่วมสมัยแปลว่ามันเห็นได้ในทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
ทุกคนอยากรวย
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพเศรษฐกิจก็ดีหรืออื่นๆก็ดีทุกคนอยากรวยและสำเร็จดังนั้นเนี่ย ทุกคนอยากมีไลฟ์โค้ชที่จะทำให้ตัวเองรวยหรือสำเร็จเร็วๆนะครับ
อืม
มันก็เลยทำให้มีทั้งไลฟ์โค้ชที่ดีและไม่ดี เกิดขึ้นนะครับในเรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนกับจะบอกว่าคุณสามารถเป็นไลฟ์โค้ชด้วยตัวเองนะครับมันไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นเพราะว่า ทำจะเกิดความสำเร็จหรือไม่สำเร็จบางทีมันก็อยู่ที่ตัวเรามากกว่าความสำเร็จแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้มันให้อะไรหลายๆอย่างนอกจากความสนุกความแซ่บความตะโบมหิวของ
ค่ะ
พี่วีนัส
ขอ วีนัสวีนัสไม่ใช่ของที่คำพรของวีนัสค่ะ
<laughs> ของที่ นะครับความสู้คนของแม่ค้าออนไลน์เพราะทุกคนเนี่ย ผมเชื่อพอช่วงโควิดทุกคนก็คงเห็นว่ามีแม่ค้าออนไลน์เกิดขึ้นเยอะแยะ แล้วก็ทุกคนต้อง กระเสือกกระสนน่ะเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดในสภาวะนี้ดังนั้นเนี่ย พอมันเกิดการต่อสู้กันมันก็จะทำให้ละครเรื่องนี้มีแง่มุมที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าโปรเจกต์นี้เราภูมิใจมากๆนะครับ ที่ มีนักแสดงที่เก่งๆนะครับมีพี่เชียร์มีพี่ปุ๊กลุกมีพี่แอน อยู่ไหนเนี่ย พี่แอ
อยู่นี่ค่ะ
นซีเรียมโหไปแอบอยู่ทำไม นะฮะโอ้อันนั้นเป็นตัว key อีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปติดตามในเรื่องว่าทำไม อะไรยังไงบ้างมี พี่เจแล้วก็อื่นๆพี่ออแกนก็เหมือนกันคือจริงๆจะบอกว่าละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นการรวมคนที่เล่นเก่งนะครับนักแสดงที่อยู่ที่นี่ตรงนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เล่นเก่งนะครับ ได้ดูเทปแล้ว 2-3 ตอนสนุกมากนะครับสนุกมากจริงอันนี้พูดตามเนื้อผ้าแล้วก็ผู้กำกับผมก็เก่ง
เก่งมากเก่งมากค่ะเก่งมาก
นะครับ
นี่ผู้กำกับไม่ใช่กงยูนะคะอย่าเข้าใจผิด
นะครับ อันนี้ถามพี่ใช่ไหม เห็นอะไรในตัว ปุ๊กลุกเห็นอะไร คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรา casting หรือทำเรื่องนะครับเราจะดูว่าดีที่สุดของเรื่องคืออะไรและดีที่สุดของนักแสดงคืออะไรมันต้องเอามาผสมกันให้ได้นะครับนักแสดงบทและผู้กำกับ นะครับพอเรามีเรื่องที่มันสนุกเนี่ยเราก็จะดูว่าใครที่ดีที่สุดกับบทแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเอาสิ่งที่ดีที่สุดมารวมกัน บทที่ดีที่สุดนักแสดงที่ดีที่สุดแล้วก็ผู้กำกับที่เก่งที่สุดอยู่ในละครเรื่องนี้ครับ ครับโอ้โห
สุดยอด
ก็
ดึงลงมาด้วยค่ะ
ไอ้นี่เรื่องจริงไม่ได้โม้นะครับสนุกมากๆมันเป็นละครร่วมสมัยนะครับคือจันทร์อังคารคุณมีวันทองพุธพฤหัสคุณมีเรื่องนี้ คือมันคนละเรื่องเลยนะครับความน่าสนใจความแซ่บความสนุก รสชาติดีมากนะครับอยากให้ชมเลยจริงๆแล้วก็พบกับ พี่ไบรท์ ผู้ที่ อยากหาทางลัดใน คือจะบอกว่าในเรื่องนี้มันดีตรงที่ว่าตัวละครทุกตัวเนี่ย คุณ relate ได้คุณเห็นได้ในชีวิตประจำวันว่าคนที่อยากรวยคนที่อยากใช้ทางลัด คนที่อยากใช้ทางตรงคนที่หลงผิด คนที่ คิดว่า ผิดแล้วแก้ได้แต่ก็แก้ไม่ได้ คนที่คิดว่าปล่อยแล้วปล่อยเลยก็มีมันมีหลายตรงอย่างที่กิฟวัฒนะเนี่ยครับ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่อยู่กับโค้ชแล้วก็ อะไรครับ
ก็
เรื่องนี้มันในเรื่องรับบทเป็นนนท์นะครับ เป็นเลขาของโค้ชวีนัสก็ โอ้มารุมเยอะมากตื่นเต้น คือมันเป็นการชั่งใจระหว่างเราจะทำความดีให้กับผู้ที่มีพระคุณ หรือว่าเราจะทำความดีให้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ เรารู้อยู่ว่าโค้ชดีหรือไม่ดี แต่สิ่งที่นนท์ซึ่งเป็นเลขาของโค้ชจะแสดงออกมาให้คนรอบข้างได้รู้ว่าจริงๆแล้วโค้ชของเราเป็นคนยังไงนะครับ ก็เหมือนกลับตัวครับกลับตัวกลับใจนะครับ ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งอย่างที่พี่ป้อนได้บอกไปว่าในสังคมมันมีหลายหลายสถานะนะครับ ทั้งคนที่เพิ่งจบเพิ่งเริ่มต้นสร้างครอบครัว คนที่มีครอบครัว รวมถึงคนที่เริ่มทำงานแล้วแบบนนท์นะครับ แล้วก็ได้มาเป็นเลขาของโค้ชแต่ละเส้นทางมันก็จะบอกว่าเมื่อเราไปเจอโค้ชที่ เล่ห์ลวงโค้ชที่ใช้เล่ห์ลวงในการหลอกคนแต่ละคนเราควรจะทำตัวอย่างไรนะครับ นั่นก็คือเราสามารถเจอได้ในสังคมและเราสามารถปรับตัวใช้ได้จริงในสังคมครับ